คลังความรู้ by Mr. Center
ฝึกอ่านพยัญชนะไทย กอไก่ถึงฮอนกฮูก กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน ฆอระฆัง
งองู
จอจาน ฉอฉิ่ง ชอช้าง ซอโซ่ ชอกระเชอ ยอผู้หญิง ดอชฎา ตอประตัก ฐอฐาน ฑอนำมณโฑ ฒอผู้เฒ่า ณอเณร ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ธอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน ภอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอ ลิง วอ แหวน ศอ ศาลา ษอฤๅษี สอ เสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง ฮอนกฮูก เก่งมากค่ะ แล้วอย่าลืมไปทบทวนกันด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ